สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ภาษาถิ่น จัดทำโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณ คุณครูโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนเช่นเดิมครับ ให้นักเรียนกล่าวบทวันทาครูโยก่อนนะครับ นักเรียนทั้งหมดประนมมือ และกล่าวตามนะครับ กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัตน์และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า วันนี้ครูโยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สไลด์สวยๆจากเพจไปเรียน Go to Learn by ชยาพัฒน์ด้วยนะครับ มาแล้ววันนี้เราเรียนกันเรื่องภาษาถิ่นนั่นเองนักเรียนดูแผนที่ประเทศไทยนะครับ โดยประเทศไทยเนี่ยก็จะแบ่งภาคออกเป็นใหญ่ๆนะครับ ออกเป็นทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจากภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นะครับ โดยภาษาถิ่นคืออะไร ภาษาถิ่นก็คือภาษาเฉพาะของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ใช้เฉพาะในท้องถิ่นนั้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันในการสื่อสาร ซึ่งภาษาถิ่นนั้นจะมีลักษณะเฉพาะตัว ทั้งถ้อยคำและสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละถิ่น แบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ ภาษาถิ่นกลางหรือภาษาไทยมาตรฐานนะครับ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน แล้วก็ภาษาถิ่นใต้ครับ ภาษาถิ่นกลาง ใช้สื่อสารในจังหวัดภาคกลาง และยังถือเป็นภาษาไทยมาตรฐาน เช่น กรุงเทพมหานคร นนทบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม อ่างทอง สระบุรี และพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นนะครับ ในบางจังหวัดของภาคกลางเนี่ยยังมีสำเนียงเฉพาะถิ่นที่แตกต่างกันออกไป จะมีลักษณะเพี้ยนเสียงไปจากภาษากลางที่เป็นภาษามาตรฐานอีกด้วยนะครับ ภาษาถิ่นเหนือหรือภาษาถิ่นพายัพ คำเมืองได้แก่ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดของภาคเหนือหรือ ภาษาในอาณาจักรล้านนาเดิมมักจะพูดกันมากในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาลำปางน่านลำพูนตากและจังหวัดแพร่เป็นต้นนะครับนักเรียนรู้ไหมว่าภาษาถิ่นเหนือเนี่ยเขาก็จะพูดจาช้าๆเนาะเพราะว่าเอ่อภาคเหนือของเราเนี่ยเป็นภาค อากาศเนี่ยค่อนข้างหนาวนะครับเขาก็จะพูดจาช้าๆเย็นๆนะครับ ต่อไปจะเป็นภาษาถิ่นอีสานนะครับโดยภาษาถิ่นอีสานของประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาที่พูดที่ใช้กันในประเทศลาวเลยแต่ภาษาอีสานก็ยังถือว่าเป็นภาษาถิ่นของภาษาไทยเนาะโดยภาษาถิ่นอีสานมีภาษาถิ่นย่อยหลากภาษาหลายสำเนียงมากเลยนะซึ่งใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นจังหวัดสกลนครหนองคายนครพนมขอนแก่นอุดรธานีอุบลราชธานีร้อยเอ็ดเลยชัยภูมิมหาสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นต้นนะจ๊ะ สุดท้ายก็จะเป็นภาษาถิ่นใต้นั่นเองโดยภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆในภาคใต้ของประเทศไทยลงไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซียกันเลยทีเดียวรวมสิบสี่จังหวัดเช่นชุมพร ระนองสุราษฎร์ธานีภูเก็ตพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชเป็นต้น และบางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังมีภาษาถิ่นย่อยลงไปอีกเป็นภาษาถิ่นใต้ภาคตะวันออกเช่นภาษาถิ่นใต้ที่ใช้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีตรังสตูลภาษาถิ่นใต้ตะวันตกเช่นภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดกระบี่พังงาระนองสุราษฎร์ธานีชุมพรและภาษาถิ่นใต้สำเนียง แจ๊ะ เห เช่น ภาษาถิ่นใต้ที่ใช้ในนราธิวาสและปัตตานีอันนี้ล่างสุดของประเทศเลยนะจ๊ะนอกจากนี้ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ยังมีภาษาถิ่นใต้เป็นภาษาถิ่นย่อยลงไปเช่นภาษาถิ่นระนองภาษาถิ่นภูเก็ตภาษาถิ่นพัทลุงภาษาถิ่นสงขลาเป็นต้นนะจ๊ะภาษาถิ่นย่อยเหล่านี้อาจมีเสียงและคำที่เรียก สิ่งเดียวกันแตกต่างกันออกไปอีกด้วยเนาะโดยคนใต้เนี่ยก็จะพูดเร็วเนาะแหลงใต้เอาแหลงใต้เขาเชื่อกันว่าเวลารถไฟสวนกันคนใต้สามารถคุยกันรู้เรื่องนะจ๊ะเด็กๆต่อไปก็จะเป็นการยกตัวอย่างคำศัพท์ภาษาถิ่นให้นักเรียนได้เรียนรู้นี่คือตัวอย่างเฉยๆนะโดยนักเรียนจ๋าภาษาถิ่นเนี่ยเราอาศัยหลักประสบการณ์เนาะหรือแม้แต่นักเรียนสามารถที่จะ search Google เพิ่มเติมหรือสามารถถามผู้รู้ที่มาจากจังหวัดนั้นๆหรือท้องถิ่นนั้นๆเพื่อความชัดเจนของภาษาได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะจ๊ะเริ่มเลยภาคกลางสับปะรดภาคเหนือมัคนัดภาคอีสานบักนัดภาคใต้ยานัดนั่นเองภาคกลางฝรั่งภาคเหนือบะแก้วภาคอีสานบักสีดาภาคใต้ชมพู่นักเรียนจ๋าคนใต้เรียกชมพู่ก็คือมันคือฝรั่งนะเราอย่าไปสับสนกับเออภาคกลางนะจ๊ะภาคกลางมะละกอนะภาคเหนือ บะกล้วยเต็ดเออภาคอีสานบะคุงภาคใต้ลอกอเนาะบะคุงอร่อยเลยนะส้มตำแซ่บๆภาคกลางฟักทองภาคเหนือเรียกว่าบะน้ำแก้วภาคอีสานบักอึเออภาคใต้น้ำเต้าภาคกลางเรียกว่าขนุนภาคเหนือหมะหนุนภาคอีสานปักมี่ภาคใต้หนุนอย่างเดียวนะจ๊ะภาคกลางเรียกระมุดเออภาคเหนือเรียกละมุดภาคอีสานเรียกบักมุดภาคใต้เรียกสวาภาคกลางเรียกน้อยหน่าภาคเหนือบะแนภาคอีสานบักเขียบภาคใต้น้อยหน่าเหมือนกับภาคกลางเลยจ้าภาคกลางพุทราภาคเหนือมะดันภาคอีสานบักทันภาคใต้พุทราเหมือนภาคกลางเลยจ้าภาคกลางพูดภาคเหนืออู้ภาคอีสานว่าวภาคใต้แหลงอ่ะที่เขาบอกแหลงใต้อะแหลงใต้อะเออภาคกลางโกดภาคเหนือโคดภาคอีสานศูนย์ภาคใต้วิบหรือวิบเนาะวิบวิบอ่าภาคกลางอร่อยภาคเหนือลำภาคอีสานเซฟแซบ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 ภาคใต้ร้อยอะร้อยอะเออ ภาคกลางกลับบ้านภาคเหนือปิกบ้านภาคอีสานเมือบ้านภาคใต้หลบบ้านเออก็แปลกนะนักเรียนสมมติว่าถ้าเราจะกลับบ้านเนอะถ้าคนไม่เข้าใจคนอยู่ภาคใต้เขาบอกว่าหลบบ้านเนอะถ้าคนภาคกลางก็จะบอกว่าแอบจากบ้านไปไหนหลบจากบ้านไปไหนอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ภาคกลางเรียกว่ามองนะภาคเหนือ ผ่อภาคอีสานเบิ่งภาคใต้แล ภาคกลางเรียกว่าโกหกภาคเหนือขี้จุอ่ะขี้จุเบเบอ่ะเห็นไหมอ่ะภาคอีสานขี้ตัวขี้ตัวตาลาลาเออภาคใต้ขี้ฮกขี้ฮกเบเบพี่เบิร์ดก็มานะจ๊ะอ่าภาคกลางตลาดภาคเหนือกาดภาคอีสานตลาดภาคใต้หลาดนั่นเอง ภาคกลางยายย่าภาคเหนือแม่อุ๊ยภาคอีสานแม่ใหญ่ภาคใต้แม่เฒ่า ภาคกลางตาปู่ภาคเหนือพ่ออุ๊ยภาคอีสานพ่อใหญ่ภาคใต้พ่อเฒ่า ภาคกลางเรียกภาคเหนือ ห่องภาคอีสานเอิ้น ภาคใต้เยียก ภาคกลางอ้วน ภาคเหนือตุ้ยภาคอีสานอ้วนภาคใต้พี ภาคกลางอย่างนี้ภาคเหนือจะอี ภาคอีสานจังซี่ ภาคใต้พันนี้ ภาคกลางคิดถึงภาคเหนือ เกิดเติ้งภาคอีสานคิดฮอดภาคใต้หวังเวิด เออ ภาคกลางเที่ยวภาคเหนือแอวภาคอีสานเลาะภาคใต้เที่ยว ภาคกลางล่มภาคเหนือจ้อง ภาคอีสานห่มภาคใต้ร่ม ภาคกลางกิ้งก่า ภาคเหนือจักก่าภาคอีสานกระปอมภาคใต้พึ่งกา ภาคกลางผีเสื้อ ภาคเหนือกำเปอร์ภาคอีสานแมงคำเบี้ยภาคใต้ผีเสื้อ ภาคกลางขนมจีนภาคเหนือหนมเส้นภาคอีสานข้าวปุ้นภาคใต้หนมจีน ภาคกลางขี้โคลนภาคเหนือขี้เปอะ ภาคอีสานขี้ตมภาคใต้หลุก ภาคกลางรีบ ภาคเหนือ ฟั่งภาคอีสานฟ้าวภาคใต้แคบ ภาคกลางทัพพีภาคเหนือ ปากภาคอีสานกระจองภาคใต้ หวัก ภาคกลางตุ๊กแก ภาคเหนือตกโต ภาคอีสานกับแก้ ภาคใต้ตกแก ภาคกลางวิ่ง ภาคเหนือล่น ภาคอีสานแลน ภาคใต้แล่น ภาคกลางจระเข้ ภาคเหนือจะเข้ ภาคอีสานอีแข แขอีแข ภาคใต้เค ภาคกลางจิ้งจก ภาคเหนือจักกิ้ม ภาคอีสานจักขี้เกียม ภาคใต้จิ้งจก ภาคกลางฟัก ภาคเหนือแฟง ภาคอีสานแฟง ภาคใต้ขี้พร้า ภาคกลางข้าวโพด ภาคเหนือข้าวโพด ภาคอีสานเข่าโพด ภาคใต้คง อ่า เป็นไงเด็กๆ โอ้โห เยอะมากเลยตัวอย่างคำที่ครูโยสรรหามาเยอะจริงๆ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมท้าทายความรู้เรื่องภาษาถิ่นนะจ๊ะ โดยเกมในวันนี้ครูโยขอนำเสนอเกมที่มีชื่อว่าถิ่นไทยภาษางามนะ กติกาก็มีอยู่ว่า หนึ่ง ให้นักเรียนเลือกคำที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อ สอง ตอบถูกได้หนึ่งคะแนน ส่วนตอบผิดก็ไม่ได้คะแนนนะจ๊ะ แล้วก็สาม บันทึกคะแนนลงในสมุดจำนวนสิบข้อด้วยกัน ข้อละห้าวินาทีเหมือนเดิม ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลย ข้อที่หนึ่ง คำว่าเที่ยวภาคอีสานใช้คำใด จับเวลา คำตอบ กอไก่ แอล ข้อที่สอง คำว่าฟักทองภาคอีสานใช้คำใด จับเวลา คำตอบ ขอไข่บักอึ ข้อที่สาม คำถาม คำว่าพูดภาคอีสานใช้คำใด กอไก่แหลง ขอไข่ว่าว จับเวลา คำตอบ ขอไข่นั่นเองก็คือว่าวนะจ๊ะ ข้อที่สี่คำถาม คำว่าอร่อยภาคอีสานใช้คำใด กอไก่หรอย ขอไข่แซบ จับเวลา คำตอบ ขอไข่แซบนั่นเองแซบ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 นะ อ่า ต่อไปข้อที่ห้าคำถาม คำว่ามองภาคเหนือใช้คำใด กอไก่พอ ขอไข่แล จับเวลา คำตอบตอบกอไก่ผอนั่นเองนะจ๊ะต่อไปข้อที่หกคำถามคำว่าโกหกภาคเหนือใช้คำใดกอไก่ขี้ตุขอไข่ขี้ตัว จับเวลา คำตอบกอไก่ขี้ตุนะจ๊ะขี้ตุเบเบขี้จุตาลาลานะจ๊ะต่อไปข้อที่เจ็ดคำถามคำว่าตลาดภาคเหนือใช้คำใดกอไก่ลาดขอไข่กาดจับเวลา คำตอบ ขอไข่กาดนั่นเอง ข้อที่แปดคำถามคำว่าอ้วนภาคใต้ใช้คำใดกอไก่พีขอไข่ ตุ๋ย จับเวลา คำตอบพีนั่นเองอ้วนพีไงอ้วนพีเออข้อที่เก้าคำถามคำว่าขี้โครนภาคใต้ใช้คำใดกอไก่ขี้ตมขอไข่ หลุก คำตอบ หลุกนั่นเอง ข้อสุดท้ายข้อที่สิบคำถามคำว่ารีบภาคใต้ใช้คำใดกอไก่แขบขอไข่ฟ้าวจับเวลา คำตอบแขบนั่นเองเป็นยังไงบ้างเด็กๆยากพอสมควรนิดนึงนะเรามาวัดระดับความสามารถทางภาษาไทยกันเลยดีกว่าถ้านักเรียนได้ เก้าถึงสิบ คะแนนนักเรียนก็จะอยู่ในระดับดีเยี่ยมไปเลยถ้านักเรียนได้ เจ็ดถึงแปด คะแนนก็จะอยู่ในระดับดีนะจ๊ะ ส่วนถ้านักเรียนได้ ห้าถึงหก คะแนนก็จะอยู่ในระดับ พอใช้ และถ้านักเรียนได้ ศูนย์ถึงสี่ คะแนนก็จะอยู่ในระดับปรับปรุงนะถ้านักเรียนไม่พอใจในคะแนนนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดใหม่นะจ๊ะเพราะทุกคนสามารถพัฒนาได้อยู่ทุกที่ทุกเวลากันเลยก่อนจากกันครูโยมีข้อคิดดีๆที่จะฝากกันเช่นเดิมนะเกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับวันนี้ครูโยขอลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ